โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยครับมามาต่อกับ Metal Gear อีกเช่นเคยนะครับผมกำลังเนื้อเรื่องกำลังมันเลยไปโอเคครับมาต่อกันครับอ่ะไปเข้ามาแล้วก็วิ่งแบบนี้ต้องวิ่งนั่นแหละไปไหนต่อให้ไปไหนต่อเนี่ยอ้าวมาเจอแล้วเฮ้ย frame rate กระตุกอือหือหือเฮ้ยอืมอืมเรียบร้อยเอามานี่ดึงซะเรียบร้อยเออมาต่อมึงอะไรอะไรอะไรมานี่มานี่อื้อหือผมน่ะชอบท่านี้จริงๆเลย
Classified data embedded in that hand. It appears that man underwent modification at the Patriot facility, just as you did.
เออไม่ต้องเตือนอะไรมากหรอกเดี๋ยวอ๋อไอตัวนี้อยู่โตปิโดหืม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 เตะเตะเตะมึงมึงมานี่ดึงครับบีบให้โอเคเฮ้ยเฮ้ยเลดคิวมาไอตัวใหญ่มาวะเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นใจเย็นมานี่อืมอืมดึงมาครับบีบใส่ตอดเฮ้ยอะไรเตะเหรอเตะเหรอเตะเฮ้ยโทษทีเมื่อกี้ผมประมาทมึงมึงมานี่โอ้ยโดนเตะว่ะโอ้มันยิงก้านคอได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยมึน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 โอเคขอบใจอืมหืมหืมมานี่เอาเลือดมาเพิ่มให้กูหน่อยบีบซี่โครงกระเด็นหืมหืมหืมมึงถอยทำไมมึงถอยทำไมเฮ้ยท่านผู้ชมผมว่าแม่งต้องอย่างนี้แล้วแหละมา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 เฮ้ยมานี่วายครับอืมแทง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 มานี่อืมมานี่ครับเรียบร้อยโอเคตายไปหนึ่งตัวเหลือมึงใช่ไหมเอ้าหืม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 อะไรกันเรียบร้อยมึงมานี่มึงมานี่เฮ้ยโอ้โหผมลืมฟันครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรจังหวะนี้ได้อะไรได้บีไม่สนใจให้กูไปไหนต่อเนี่ยโอเคไปข้างหน้าครับ
We intercepted call for backup during your last fight.
เฮ้ย เดี๋ยววิ่งผิดโอ้โฮ
The caller's position is on your Soliton radar. You can engage if you wish.
เอ
It is your choice.
อ ๆ ๆ ๆรู้แล้ว โอเค กด ไปครับ นี่เกมเก่ายุค แปดศูนย์ เก้าศูนย์ นะเนี่ย แต่คือแบบ
Right. The cliff is just ahead at the end of the old city.
น่า จะเก้าศูนย์
Beyond that is the refinery's backyard.
So what? It's a sheer drop? The refinery's not connected to the city at all?
No, it was only built two years ago. There should be a narrow path around there that leads to the plant. It is protected by a fence, but probably you can cut your way through.
Probably.
Don't get cocky. Most likely it is Desperado running security down there.
โอเค น่าจะให้พระเอก น่า น่าจะให้พระเอกระเบิดโรงงานนี้ทิ้งนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไป ไม่กลัว บอยั่น บอยั่นครับ ให้กูไปไหนเนี่ย อ๋อ ให้เราไปตามทาง ฟัน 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 อื้อฮือ อ้าว รู้สึกว่าส้นตีนมาหา เฮ้ย เฮ้ย ป๊าบ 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 โอ้โห เดี๋ยว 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 ท่านผู้ชม
Watch out!
ไอ้พวกนี้ น่าจะใช้การ
Keep on coming!
การฟันรัวๆไม่ได้นะ มา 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 เฮ้ย หืม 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 เฮ้ย อยู่ดิ ใจเย็น หืม อืม หืม หืม โดด ฟัน แล้วก็เตะ อืม ผมชอบท่านี้ อื้อหือ มาครับ มาครับ มา เรียบร้อย หลับหมด โอเค ไปไหนต่อ เหลืออีกเหรอ เหลืออีกตัวหนึ่ง อื้อหือ เหลืออีกตัวหนึ่งท่านผู้ชม โอเค หมดละ น่าจะหมดละ ได้อะไร ได้ซีโถ่เอ้ย โอเค ไม่เป็นไร ได้ซีก็ไม่เป็นไร อ๋อ ถ้า แอล ที คือฟัน อื้อหือ ฟันยับเลย เรียบร้อยฮะ ไป
Dolzaev and his team must be in here. Find him.
อ๋อ คือแม่งต้องให้หลบพวกนี้ว่ะ ว่ะ หลบต้องหลบกล้องวงจรปิดนะครับ ถ้าหาเจอคือเรียบร้อยนะฮะ ไม่เห็นกูหรอก
Raiden, wait. There are active I R sensors in the area.
โอ้โห
Part of factory security, no doubt, but the enemy may be using it.
โอ้โหรู้สึกว่าเหมือนจะ เห็นเยอะเนี่ย มานี่ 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 อื้อหือ โดนยิงว่ะ ท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย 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 เดี๋ยวหนีก่อนครับ จังหวะนี้ คือต้องหนีนะ คือไม่หนีไม่ได้นะ อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวคือมันต้องจัดการยังไงก่อน อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น เออ ต้องวิ่งอย่างนี้นะครับ ถึงจะฟันได้ อื้อฮือ มา โอ้โห โดน โดนเหมือนกันนะ จริงๆ โดนเหมือนกันนะ จริงๆ ไปแล้วครับ ไม่ไหวแล้ว ไอ้พวกนี้มันยิง อื้อฮือ กดครับ เออ โห เมื่อกี้ เมื่อกี้โดนยิงรัวเลยเรา เจอ จะเจออีกไหมเนี่ย เจออีกไหมเนี่ย วิ่งก่อนครับ โอ้โห โดนเต็มๆ แม่งโดนเต็มๆเลย มา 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 เฮ้ย อื้อหือ โดนยิงว่ะ อะไร อ๋อ คราวนี้แม่งเจอใช้ดาบครับ มา หืม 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 มานี่มึง หืม เรียบร้อย เรียบร้อย มานี่ เอาไส้มา อืม มากันอีก ผมละชอบจังเลยแบบนี้ มา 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 ฟัน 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 เรียบร้อย อื้อหือ มานี่ มานี่ คัดซีนแบบนี้ ฟืบ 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 มานี่ ดึงมาครับ บีบ มาเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ไหม เหลือ เฮ้ย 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 ไป ปล่อย บอกให้มึงปล่อย ไง เรา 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 ไม่ได้ยินหรือยังไง หืม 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 มานี่มึง เอาไส้มา ดูดซับพลังซะ เรียบร้อย ต่อครับ ต่อครับ ต่อ ต่อครับ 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 เรียบร้อยครับ บีบไส้แตก โอเค ไปไหนต่อ ไปไหนต่อวะ ไปข้างบน อืม ผมน่าเสียวจริงๆเลยอะ อื้อหือ ไปทางไหนได้วะ ไปงี้ก็ได้ โอเค กดครับ นั่นแหละ ถึงสักทียัง เหมือนจะถึงแล้วนะฮะ ให้ไปไหนวะ อ๋อ ให้ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค มีบันได มีบันได ใจเย็น ใจเย็น อย่าบอกนะ ขึ้นไปหาน้องที่ส่งจุ๊บให้ <laughs> ผมคาดการณ์แล้วน่าจะใช่ครับ นั่นไง เข้าคัตซีนแล้ว
I was wondering when you'd come,
ในที่สุด ก็
Jack the Ripper.
มาถึงได้เลยนะแจ็คเดอะริปเปอร์
No one calls me that anymore.
<laughs> ทำไมถึงเรียกพระเอกว่าแจ็ค
Docile.
เดอะริปเปอร์วะ
Where is he?
พระเอกเขาชื่อแจ็คนะ นี่
I can show you a better time than that crusty old bear.
You're in charge here?
I am Mistral.
The cold wind of France.
อื้อหือ
And you, your reputation precedes you.
อีนี่ก็เป็นไซบอร์ก เหรอ
Liberian, but white as snow. A natural born killer, even as a child.
That was a long time ago.
I was born in Algeria myself, you know. I'm only half French.
And?
We had our own civil war in the nineties. So you see, cut from the same cloth, you and I.
You don't know me.
I lost my whole family, everything.
Huh?
But I butchered those fuckers. My family's killers. That's when I realized I am a killer too. And a good one at that. I slaughtered dozens in Iraq, in Afghanistan. I'd found my calling.
Proud of that, are you?
หุบปากอยู่นี้อย่าเข้ามา
What happened, happened.
<laughs> เปล่าเปล่า ฉันเปล่า
To be honest, I found it quite dull.
เฮ้ย เฮ้ย ถอดเสื้อว่ะ
My enemies fell like domino,
อื้อหื อ
one after another.
อื้อหือพอ
Not once did I feel threatened.
ถอดเสื้อแล้วมันมีระเหมือนมีระเบิดติด หลังด้วยวะ
I was adrift, without challenge, without purpose.
เฮ้ย
At times, I even envied my prey.
ไอตัวสามแขนมาครับ
At least they had a cause to die for. And then,
อื้อหื
I met him.
อ
Who?
And I knew what I had been missing. His ideals gave my life meaning. Ideals, Jack. What are yours?
I protect the weak.
<laughs> Still?
โอ้ย ดึงแขนขาดเลย
So naive.
And if I must kill to protect them, then so be it.
เพจบอกว่าจะไม่ปล่อยให้ทำตามอำเภอใจนะ
Hmm.
ที่ผมไม่แปลเพราะว่าผมกำลังอินอยู่
It seems we have less in common than I thought.
<laughs> อื้อหือ
I'll take that as a compliment.
If you would kill for your ideals, then surely you are ready to die for them.
อย่าบอกนะ เป็นอาวุธมัน เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ต่อแขนต่อขากันครับผม อื้อหือ อ๋อ เป็นไซบอร์กแขนเยอะ อื้อหือ คือแขนมึงรอบตัวเลย boss fight แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาละเพกเรา โอ้โห แม่งเป็นอาชูล่าเลยว่ะ อื้อหือ
Come.
Manga.
มา ไฟ มา เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น โอ้ย อื้อหือ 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 อะไร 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 อะไรเล่า อะไรเล่า ฟัน ฟัน อย่างนี้ จังหวะนี้ ฟันรัวๆครับ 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 ฟันรัวๆ ฟันรัวๆ มา มา เรียบร้อย มานี่ ไปไหน หือ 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 อะไร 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 บอสเหรอ บอสเหรอ หลายมือ ใช่ไหม อื้อหือ เกลียดไอ้ปรสิตพวกนี้ว่ะ อะไร เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมกันไว้ก่อน มึงปล่อยอะไร ฮะ ปล่อยอะไร หืม หืม มา มา เฮ้ย เออ กันได้ครับ มา เฮ้ย อื้อหือ ไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น โอ้โห โดน โอ้โห พระเอกโดนฟาดมาถึงนี่เลยครับ อ่า ตามมา ได้ มา ได้ ได้ เฮ้ย เดี๋ยวกันไว้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อื้อหือ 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 ไปไหนนะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห มึนครับ เดี๋ยว เก่งนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เฮ้ย อื้อหือ ผมกันไม่ได้เมื่อกี้ อื้อหือ เดี๋ยว หือ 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 เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ เมื่อกี้เข้าคัด อันนี้แล้วอ่ะ อื้อหือ ไม่ใช่เข้าคัดซีน หือ เออ บล็อก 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 หือ มานี่มึงโดนซอยครับ รอ จอ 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 โดนซอย มา หายไปไหน หายไปไหนมึง หือ โอ้โห แม่งมีมือ มึงนี่มีมือ มีมือตลอดเลยนะ หือ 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 มานี่ มานี่ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไร มึงขว้างกูไม่โดนหรอก กูไม่โง่หรอก กูไม่โง่หรอก มึงลงมา มึงลงมา อีนี่มึงเพิ่มพลัง เออ บล็อก เฮ้ย โอ้โห โอ้โห จริงๆด้วยครับ ทำลายโรงงานจริงๆด้วย เข่าคัดซีนครับ อ้อโฉ อ้อโฉ โอ้โห โรงงานระเบิดแล้วครับ แม่งสู้กันทีโรงงานระเบิดเลย มา กูเข้าไปอยู่แล้วน้องแซ่ ผมเรียกว่าน้องแซ่ดีกว่า อื้อหือ เดี๋ยว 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 อื้อหือ หือ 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 ไปไหนวะน่ะ เดี๋ยว โอ้โห ใจเย็น เดี๋ยว เมื่อกี้ผมกันค้างไว้เลย อื้อหือ อื้อหือ อื้อหื อื้อฮือ อื้อฮือ มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเตะ หือ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวกันไว้ก่อน อื้อฮือ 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 แม่งเอ๊ย อื้อฮือ อื้อฮือ บอส บอสไฟท์ใช่ไหม บอส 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 เดี๋ยว เดี๋ยว หือ เรียบร้อย โดนซอยมามึง โดนซอยยาวๆครับ ซอยยาวๆครับแบบนี้ ซอยยาวๆครับ เอ้ย มา อื้อหือ หือ เดี๋ยวขอ ขอเก็บกวาดไอ้พวกมือพวกมันก่อน อื้อหือ อะไรเล่า อะไร ร่วงใช่ไหม ไม่มีมือ เฮ้ย ปล่อย ปล่อย เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ มึงจะเรียกมือมึงอีกมาแล้วเหรอ เอาละครับ ผม ผมไม่โง่ครับ ผมไม่โง่ครับ <laughs> มา มา มึงลงมา มึงลงมา ลงมา ลง ลงมา โอ้โห เบื่อไอ้พวกปรสิตพวกนี้ว่ะ อื้อหือ อะไร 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 อะไรเล่า อะไรเล่า โดน โดน หืม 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 เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เอ้ย อะไร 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 โอ้โห มันครับ เพลงก็มัน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห มา ได้หมด ได้หมด อื้อหือ เอ้ย เดี๋ยว เออ เนี่ยผมเบื่อลูกมันวะ เอาจริงนะ ลูกมันคือแบบ อะไร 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 หืม หืม เรียบร้อย โดนซอย อื้อหือ ซอยไม่ โห อะไร เรียบร้อย มึงโดนซอยครับ เออ มา มา โดนซอยครับ มา อืม หืม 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 ซอยรัวๆครับ จังหวะนี้ ซอยรัวๆ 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 จังหวะนี้ จังหวะนี้ ซอยรัวๆ อื้อหือ แม่งหนี จะหนีไปไหน อื้อหือ อื้อหือ เฮ้ย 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 เดี๋ยวผมเก็บก่อนมา ผมเก็บเกรดแล้ว มึงเน่าซะ มา มา เฮ้ย เดี๋ยว โอเค เข้าคัดซีนแล้วอย่างนี้ มึงเตรียมตัวเน่าได้แล้ว มานี่พระเอก อื้อหือ ถีบหัว เฮ้ย โอ้โห น้ำทะลักครับ โอ้ อ๋อ แข่งครับ ลิควิดไฮโดรเจน เปิบเปิบฟันรัวๆครับจังหวะนี้ หืม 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 เรียบร้อย ท่านผู้ชม อื้อหือ โคตรเท่ ได้ เอ สิครับจังหวะนี้
Mistral, report! Your vitals are dropping.
I lost. So this is how they felt.
<laughs> เสียงกระเส่าเลย
Dying for a cause.
Wait. No. Hold on.
I am sorry. He was too much.
I do not need apology. I need you alive.
But I know you will never fall.
What? What is this talk about?
Je t'aime. De tout mon corps.
คือมึงคุยอะไรกันแบบแบบเสียงกระเส่ากันมากเลย <laughs> คือมีคนโดนจับนะครับผม
Je t'aime. Mister, I...
อืม
You never...
หยิบขึ้น มา
She's not talking to you, idiot.
You! You killed her! You vile nuts!
อ๋อ พี่บังเรา
Murderer!
พี่บังเรา
That's rich coming from you. It's over, Dosayev. Surrender.
<laughs>
<laughs>
Translation?
Why would I surrender? We are exactly where I want.
แม่งจะเดินขึ้นไปข้างบนวะ
Shit.
Built with Russian money
เฮ้ย เร็วรีบ
to make Russian money.
รีบเร็วมันจะระเบิด
It is no plant for Abkhaz.
เชียร์แล้ว
It is a prison!
ไม่ทันแล้วพระเอกเหาะไม่ได้ อย่าบอกนะมึงพีชีพ
Not now! They will be free!
แม่งพีชีพจริงครับ ระเบิด อื้อหือ พระเอก พระเอกเราก็กระเด็นกันครับ อื้อหือ อื้อหือ
Damn.
มาเอ้ย
Crazy son of a bitch.
Raiden? Raiden, what happened?
Bastard blew himself up.
I see. Time to get you out of there. We're sending a helicopter. Secure an L Z.
Understood.
โอเค ดำเนินคัตซีนต่อ อื้อหือ ดูดิ นี่คือภาพของเกมยุค เก้าสิบ นะ แต่คือแบบภาพสวยมาก
So you've got some kind of disguise lined up, right?
Yep, all set.
Hope so. You'd be a little conspicuous just walking the streets.
Relax, Kev. I'll blend right in.
<laughs> ทำไมพระเอกปลอมตัวแบบนี้วะเนี่ย <laughs> แม่งเป็นลาตินเลย
Yeah. Well, <laughs> just get into the sewer system A S A P. Hopefully anyone who notices you will just mind their own business. You sure you want the K nine thousand there along for this one?
I had the good doctor make some adjustments along with the repairs. Remote piloting and A I wiping have been disabled.
อย่าบอกนะ ได้หมามาด้วย
So yeah,
เป็นหมา
I say let's throw 'em a bone.
ครับ เช
Wordplay.
ด
My exoskeleton resembles a canine. Canines enjoy bones. Amusing on two levels.
Let's go.
Let's go อ้าวพระเอกมีหมามาช่วยด้วยนะครับจังหวะนี้ <laughs> ปลอมตัวมาครับ อื้อหือเป็นคาวบอยเลยกู โอ้โห ตกใจเลย เชดโคตรเท่เลย เอาไปขอไปถ่ายรูปได้ไหม น้ำมันไซบอก เฮ้ย เอาละครับ ไป ให้หมาลงไปก่อน เฮ้ย อย่าบอกนะรถ โอ้โห รถแม่งวิ่งออโต้
Adios, amigos.
Adios ไปแล้วทิ้งหมวกไว้เชดโคตรเท่เลย หุ่นยนต์นี่หว่า <laughs> ไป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  <laughs> นั่นคือมึงจะปลอมตัวมาทำไมอะพี่
It's right. I'm in the sewer system.
อ่า
All right, let's get started.
โอเคโอไร
Your mission's to investigate the Desperado-affiliated research center somewhere in that area.
คือจะสังเกตว่าทำไมพระเอกเรา
According to the intel from our client,
เป็นชุดแดงนะ ครับ <laughs> เพราะว่าผมไปอัปเกรดมาใหม่
the lab's been dumping illegal waste into those sewers. F Y I, they're also involved with the cartels and human trafficking. Allegedly, anyway.
This just gets better and better.
Tell me about it. We need you to infiltrate the lab and find out everything you can. Of course, you'll have to find it first. We still don't know the exact location.
So I'm looking for anywhere the lab might hook up with the sewers?
Yep. If they're actually dumping waste, they've got to link up somehow. Find that connection, sneak into the lab, and see if you can find evidence implicating them on anything.
No problem. Stealth's my specialty.
Right. Well, we'll see.
Do we have any idea what kind of research they're doing there?
Not really.
คือมึงยืนคุยกันเป็นในท่อระบาย น้ำเป็นพักๆเลย
Maybe something related to all the people they're trafficking.
<laughs>
Like experimentation?
Right next band
It's possible. First things first, though.
is possible.
Find a way into that lab. Oh, right. It says here the locals say black crocodiles live in those sewers, so, you know, uh, watch out. <laughs>
Black crocodiles? Could they be talking about U Gs?
Maybe just an urban legend. But still, be careful.
I will scout ahead. You will provide backup.
โอเค โอ้โหเราได้หลอดมาเพิ่มด้วยตอน นี้
Sir, yes, sir.
นี่คือชุดใหม่ผมนะอืมซึ่งคือแบบหล่อมากเลย จริงๆมีอีกชุดหนึ่งแต่คือมันเปลี่ยนเปลี่ยนตัวพระเอกไปเลย
Right.
มันจะไม่เข้ากับเนื้อ เรื่อง
Unidentified U Gs are patrolling the sewers.
อืม
Exercise caution.
โอเค โอเค หมาบอกให้ไปได้แล้ว <laughs> โอเคครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ